พลพรรคนักปรุง plus
หอมกลิ่นข้าวใหม่คือคำจำกัดความของข้าวใหม่ในฤดูเก็บเกี่ยวครับวันนี้นะครับพลจะใช้ข้าวหอมมะลิไทยออร์แกนิกของฮักปันตัวนี้พิเศษมากลองดูที่มุมนะครับจะมีเขียนไว้เลยว่าข้าวใหม่ตามคำของเขาเลยก็คือข้าวที่เก็บเกี่ยวใหม่นะครับจะมีความหอมนุ่มเป็นพิเศษโดยเฉพาะข้าวออร์แกนิกหรือข้าวปลอดสารเนี่ยครับนอกจากหอมนุ่มแล้วก็ยังมีคุณค่าทางอาหารอย่างครบถ้วนครับซึ่งข้าวหอมมะลิของฮักปันตัวนี้นะครับเป็นข้าวนาปีจากภาคอีสานครับใช้กระบวนการปลูกแบบปลอดสารจนได้มาตรฐานออร์แกนิกจากสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปนะครับซึ่งข้าวใหม่ที่ใช้วิธีการปลูกแบบข้าวนาปีนะครับทราบไหมครับว่าปีหนึ่งเนี่ยจะเพาะปลูกได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับเนื่องจากเป็นข้าวใหม่นะครับเวลาหุงเนี่ยเราจะใช้น้ำน้อยกว่าปกติเล็กน้อยนะครับข้าวก็จะออกมานุ่มๆหนึบๆนะครับแล้วตัวนี้ก็ยังมีจมูกข้าวอยู่ด้วยเปรียบได้เหมือนเป็นข้าวมีชีวิตนะครับเวลาที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะอยู่ในแพ็ครูปแบบสุญญากาศดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเก็บนะครับเก็บได้นานเป็นปีเลยครับวันนี้พลจะใช้ข้าวตัวนี้นะครับมาหุงแบบง่ายๆนะครับเราจะใช้น้ำสต๊อกผักในการหุงเพราะเราจะทำให้เป็นเมนูเจครับแล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวอ่อนๆเล็กน้อยในขณะเดียวกันพลจะใส่เมล็ดข้าวโพดหวานลงไปด้วยนะครับวันนี้พลหุงในหม้อนะครับแต่เพื่อนๆก็สามารถหุงในหม้อหุงข้าวตามปกติได้เช่นเดียวกันนะครับโดยลดน้ำลงเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่อยากหุงในหม้อเหมือนพลนะครับเราจะพักข้าวให้ข้าวดูดน้ำนะครับไม่นานครับประมาณ 12-15 นาทีครับหลังจากเราแช่ข้าวไว้ 15 นาทีนะครับข้าวจะดูดน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับปิดฝาครับผมใช้ไฟกลางหุงข้าวนะครับเป็นเวลา 8 นาทีครับพอครบ 8 นาทีนะครับเราปิดไฟ เราปิดฝาไว้แบบนี้นะฮะให้ข้าวของเราเขาสุกต่ออีก 15 นาทีนะครับซึ่งระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนของผัดผักกันนะครับพลก็ใช้ผักที่หลากหลายนะครับแต่อย่าลืมนะครับเทศกาลกินเจเราจะไม่มีหอมไม่มีกระเทียมนะครับก็หั่นเป็นชิ้นตามลักษณะที่เราต้องการเลยครับ ตามด้วยขิงสับครับผัดขิงให้หอมดีนะครับ เห็ดหิมะขาวเห็ดชิเมจิ ผัดส่วนประกอบเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นเติมน้ำสต๊อกผักครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสเห็ดหอมเต้าเจี้ยวน้ำตาลทรายและน้ำมันงาเคี่ยวให้ผักพอนุ่มนะครับประมาณ1นาทีครับผสมแป้งมันฮ่องกงกับน้ำสะอาด ใส่ส่วนผสมแป้งลงไปช้าๆครับโรยพริกไทยเล็กน้อยครับหน้าผักของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟครับกลับมาดูที่ข้าวของเรานะครับหอมกลิ่นข้าวแล้วก็ข้าวโพดหวานนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะลองนะครับสัมผัสความนุ่มๆหอมๆนะครับกับข้าวใหม่ของฮักปันเนี่ยสามารถสั่งจองได้แล้วนะครับตั้งแต่ 1 ตุลาถึงพฤศจิกายนนะครับซึ่งเราจะจัดส่งตอนเดือนธันวาคมครับสำหรับช่องทางในการสั่งจองนะครับขึ้นให้บนหน้าจอเลยครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเจที่พลนำมาฝากในเทศกาลกินเจปีนี้นะครับลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ